นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นต้นโพนะครับ ต้นโพขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่ใหญ่มากนี่ก็จะเป็นศาลปู่ย่า นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ช่วงระหว่างทางโค้งนะครับ ทางโค้งนะครับ รถที่ผ่านไปผ่านมาจะต้องบีบแตรทุกคันนะครับ ทุกเกือบทุกคันเลยก็ว่าได้นะครับ เกือบทุกคันเลยก็ว่าได้ นะครับ สังเกตนะครับ ผ่านมาก็จะมีการบีบแตรนะครับ ของรถนะครับ รถที่วิ่งผ่านไปผ่านมา แล้วก็มีร่องรอยนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ที่เดินทางมาไหว้ท่านนะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตรถที่วิ่งผ่านมานะครับ ก็จะมีการบีบแตรนะครับ นะครับ บ้านปู่นะครับ ปู่ ปู่ด้วงแม่ยาดีนะครับ ปู่ด้วงแม่ยาดี นะครับ ตอนนี้ผมก็ถวายท่านแล้วนะครับ ถวายน้ำแล้วนะครับ มีการจุดธูปจุดเทียนแล้วนะครับ ก็วันนี้ลูกหลานนะครับ มาพึ่งพาบุญบารมีนะครับ เดินทางไกลมานะครับ ก็มาขอพึ่งพาบุญบารมีปู่ย่านะครับ ผมได้นำธูปเสียงทายนะครับ ไป จุดไว้เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าจะมีคนล่องลอยนะครับนำขนมนมเนยนะครับนำน้ำมาถวายท่านนะครับ เป็น ศาลหนึ่งนะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่ที่ผาเกิ้งนะครับ ที่ ชาวบ้านเรียกว่าผาเกิ้งผาเกิ้งนะครับ เป็นจันเซี่ยวนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ของ บรรดาญาติพี่น้องประชาชนนะครับ ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะนะครับ แวะ ถ่ายภาพนะครับ แล้วก็มีศาลแวะไหว้ศาลนะครับ อันนี้ผมมีการจุดธูปไปแล้วนะครับ จุดธูปไปแล้ว แต่ว่าได้ตัวไหนก็ท่านจะให้ได้ตัวไหนก็เรามาดูกันนะครับ ธูปที่นำมานะครับ มาจากบ้านนะครับ โอ้ แปด แปดนะครับ แปด แปดสองนะครับ แปดสองหรือเปล่า แปดสองหรือแปดเจ็ดนะครับ แปดสองหรือแปดเจ็ด สาธุปู่ย่า ขอให้ออกตัวนี้นะครับ ขอให้ออกตัวนี้ ใครที่เข้ามาชมนะครับ ก็ขอให้ ได้โชคนะครับ กับปู่ย่านะครับ ครับนี่ก็เป็นปู่ย่านะครับ ต้องขออภัยนะครับ สาธุ มีร่องรอยคนมาทาแป้งด้วยนะครับ มีร่องรอยคนทาแป้งด้วยนะครับ ทาแป้งปู่ด้วย โอ้ ดูที่มือย่าดิ เอ้ย โปรดภัยลูกหลาน ลูกหลานถูกรางวัลใหญ่ ลูกหลานจะ กลับมาทำบุญด้วย อืม ที่มือย่า สังเกตนะครับ จะมีคนบีบแตรตลอดเลยนะครับ ท่านได้เห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นนะครับ บางท่านอาจจะเห็นที่มือของท่านนะครับ คนละตัวกันนะครับ มีเจ้าเหมียวด้วยนะครับ เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวพาลูกมานอนตรงนี้ด้วย อืม นะครับ มีลูกกี่ตัวนี่ หนึ่ง สอง สามตัว สี่ตัวกับแม่ พาลูกน้อยมานอนนะครับ อุ้ยน่ารักจังเลย นอนกินนมแม่อยู่นะครับ อยู่ข้างปู่ นี่ปู่กับย่านะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูธูปเสี่ยงทายนะครับ จะได้ตัวไหนนะครับ อันนี้ผมย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมก็มาไหว้ท่านนะครับ ขอให้ท่านปกปักรักษานะครับ หรือท่านใดจะ นำไปลุ้นไปเสี่ยงเราก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากัน นะครับ เป็นศาลหนึ่งเลยนะครับ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปกปักรักษาอยู่ที่นี้เลยนะครับ อืม ตัวที่สามไม่ชัด แปดสอง หนึ่งแปดสองนะครับ หนึ่งแปดสอง หรือว่า เลข เลขตัวที่สามนี้ไม่ค่อยชัดนะครับ อืม แปดสองนะครับ แปดสอง แปดสองนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ตัวนี้มาแรงเลยนะครับ มาแรงเลย แปดสองหนึ่ง หนึ่งแปดสอง หนึ่งสอง หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวที่สามไม่ชัดนะครับ แปดสองนี่ชัดนะครับ แปดสองนี่ชัด โอ้ยท่านให้แล้วนะครับ ท่านให้แล้ว ทูปผมจะปล่อยไว้อย่างนี้นะ เผื่อมีท่านใดกลับมานะครับ จะโชคดีมาเห็นต่อ แปดสองนะครับ หรือท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตนะครับ แปดสอง แปดสองหนึ่งก็ได้นะครับ สาธุเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่า แปดสองหนึ่งหนึ่งแปดสอง บายสีก็เพิ่งใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งใหม่ๆเลยบายสี ปู่ให้ตัวไหนเนาะ สาธุปู่ย่า ขนลุกพูดแล้วขนลุกนะครับ ขนลุกเลย ขนลุกเลยนะครับ โอ้ดูแขนของปู่นะ ปู่นะครับอย่าได้ทักอย่าได้ท้วงลูกหลานนะครับโอ้ยที่แขนของท่านเลขห้าชัดเลยนะครับนี่ เลขห้าชัดเลยนี่ นี่นะครับนี่ห้านี่ โอ้ปู่ให้โชคจะมีห้าหรือเปล่านะครับงวดนี้แปดสองหนึ่งแปดสอง สองห้าหรือเปล่า อันนี้ก็ใช้ดุลพินิจนะครับในการรับชมนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ รถบีบแตรตลอดเลยนะครับสังเกตว่ารถจะบีบแตรตลอดเลย ผมว่าผมนับ นับธูปห้าดอกทำไมผมจุดสี่ดอก ผมว่าผมนับถูกแล้วนะครับ หรือท่านให้เป็นปริศนาหรือว่าสี่จะมา ผมว่าผมนับได้ห้านะผมนับไม่ถึงนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับธูปเสี่ยงทายนะครับ แปดสองนะครับแปดสองหรือท่านใดเห็น ตัวล่างนะครับเหมือนเป็นปริศนานะครับ ปริศนา ก็ลองนำไปลุ้นด้วยนะครับเราเป็นแค่แนวทางนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ นะครับเป็นช่วงหัวโค้งนะครับช่วงหัวโค้งพอดีเลยนะครับทางขึ้นเขานะครับ อยู่ช่วงผาเกิ้งนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้เดินทางมาก็นำน้ำมาถวายท่านนะครับนำน้ำมาถวายท่าน ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้นะครับ บ้านปู่ด้วงนะครับขอให้ปู่ด้วงแม่ย่าดีนะครับปู่ด้วงแม่ย่าดีนะครับจงปกปักรักษานะครับลูกหลานหากเดินทางมา หรือมาทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยนะครับอย่าได้ทักอย่าได้ท้วงเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาดลบันดาลให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าทุกท่านนะครับสาธุนะครับปู่ย่า ครับ ก็มีประชาชนนะครับ เดินทางที่มาไหว้แวะแวะมาไหว้ตลอดนะครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาไหว้ขอพรจากท่านได้นะครับ
เก้าเจ็ดค่ะยังสองใบ
ได้ตัวใดก็
เก้าเจ็ด
เจ็ดเราซื้อไปแล้วสาม
เก้าเจ็ดแล้วคุณพ่อก็ได้เก้าเจ็ดมาแต่ทางใดเลขเก้าเจ็ดมาแต่ทางใด
โอ้ยก็ได้ได้มาแต่ใส่กระตังเนาะ
ใส่ฝันบ่ฝันบ่ใส่ผมเบิ่งแน่ๆผมถือเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดบุญนำ
โอ้ยมันบ่ได้ฝันนี่อย่างเรา
เอ๋ไปสิไปหูแล้วมันสิรวย
ซื้อด้นๆเราไปนั่นแหละ
คือมาเก้าเจ็ด
ก็ซื้อด้นๆเราๆไป
แต่เพิ่นมาเลี้ยงหัวหมูอยู่เพิ่นได้สี่แปดสองสี่แปด
สองสี่แปด
เออ
บ่มีอ่ะมีบ่สี่แปดบ่มี
เก้าเจ็ด
มีแต่แปดสี่ของหนู
คุณพ่อซื้อเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ แฟนช่องถ้าใครชอบเก้าเจ็ด